ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ จากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับนำเสนอแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับหลวงปู่ทวด ทุกรุ่นนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่เนื้อว่านรุ่นแรก สองสี่เก้าเจ็ด จนมาถึง หลวงปู่ทวดยุคปัจจุบันนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ คือเหรียญหลวงปู่ทวด หัวหัวโตรุ่นสองนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมก็ยังได้รับความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ที่ชมรายการผมนะครับ ส่งพระองค์นี้นะครับ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดหัวโตนะครับ สร้างครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของวัดช้างให้นะครับ คือสมัยพระอาจารย์ทิมนะครับ และว่างเว้นมาอีก สามสิบ ปีนะครับ มีการจัดสร้างอีกรุ่นหนึ่งนะครับ คือรุ่นนี้นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ เพื่อเฉลิมฉลอง พระชนมายุสาหกสิบพัน หกสิบพรรษาของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ จัดว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่อีกรุ่นนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เก็บสะสมนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ได้ออกแบบโดยกองกระสาบนะครับ ผิวพระจะเรียบตึงนะครับ จะตึงนะครับ สวยงามนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านสะสมนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ เศียรพระหลวงปู่ทวดจะเป็นเศียรโตนะครับ จึงเป็นที่มาของหลวงปู่ทวดเศียรโตนะครับ ครับ จุดสังเกตจุดตำหนินะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ องค์นี้นะครับ รุ่นสองนะครับ ให้สังเกตดูเม็ดตาของหลวงปู่ทวดนะครับ เม็ดตาด้านซ้ายมือหลวงปู่ทวดจะสูงกว่าเม็ดตาด้านขวานะครับ เห็นเห็นแบบชัดเจนนะครับ นี่คือจุดแตกต่างสำคัญนะครับ ของเหรียญเสมาหัวโตนะครับ ครับ นี่ครับเห็นนะครับเป็นชัดเจนเลยนะครับ เม็ดตาซ้ายจะสูงกว่าเม็ดตาขวานะครับ รูปแบบข้างหน้าเป็นองค์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ผิวพระ แห้งสนิทครับตามกาลเวลานะครับ พระองค์นี้สภาพในสวยเดิมๆนะครับ นั่งในบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับ ขององค์พระนะครับ ครับจะมีอักขระหลวงปู่ทวดนะครับ และข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับ จะต่อคดพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ครับจุดสังเกตด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะครับ คือเลขสามนะครับ จะต่ำกว่าทุก ทุกตัวนะของตัวเลข สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เลขสามจะต่ำกว่าเพื่อนนะครับ นี่คือจุดสังเกตของพระองค์นี้นะครับ และผิวพระนะครับ จะเรียบตึงนะครับ ครับจะไม่บวมนะครับ ผิวพระแห้งสนิทตามกาลเวลานะครับ เมตตาหลวงอาจารย์ทิมนะครับ ชัดเจนนะครับ ทุกอนุภาพครับ เหรียญนี้นะครับได้รับการปลุกเสกโดยพ่อท่านนองวัดทรายขาวนะครับ แต่ออกในนามของวัดช้างให้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสองหัวโตรุ่นสองนะครับ เป็นเหรียญหลักอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่เขานิยมเล่นหานะครับ สมัยก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ เหรียญนี้ประมาณหลักหมื่นกลางๆนะครับ คือเกือบ สองหมื่น นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ค่อยมีหมุนเวียนนะครับ ถ้าท่านเห็นนะครับ ให้จับ เช่าได้เลยนะครับ เอามาไว้ในครอบครองได้เลยนะครับ ให้ดูจุดสังเกตของเหรียญให้ดูนะครับ ผมให้ดูแบบชัดเจนนะครับ ข้างหลังนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เหรียญเลข เลขสามนะครับ จะต่ำกว่าทุกตัวนะครับ ของตัวเลขนะครับ ครับ และด้านหน้านะครับ ที่สำคัญนะครับ ครับ เม็ดตาด้านซ้ายของหลวงปู่ทวดจะสูงกว่าเม็ดตาด้านขวานะครับ ครับ ถอดแบบย้อนยุคมาจากเหรียญหัวโตรุ่นแรก สองพันห้าร้อย เป๊ะทุกอย่างเลยนะครับ ครับ ถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชม ได้เก็บสะสมนะครับ และยังได้รับการปลุกเสกครับ อธิษฐานจิตจาก พระสมเด็จพระสังฆราชนะครับ และ สายวัดช้างให้นะครับ คือมีพ่อท่านรองวัดทรายขาวและเกจิดังสมัยนั้นนะครับ ครับ ราคาเช่าหาตอนนี้นะครับ หลักหมื่นต้นๆนะครับ ถ้าเราเห็นเราสะสมได้นะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อว่านรูปหล่อพระปั๊มหรือเหรียญนะครับ พุทธคุณทุกรุ่นนะครับ โดดเด่นในด้านนี้อันตรายนะครับ ให้เราเช่าหาเก็บได้นะครับ เพียงแต่ว่าต่างจากรูปแบบนะครับ ครับ ครับเหรียญเสมาหัวโตนะครับ ผิวพระสวยเดิมๆนะครับ พระไม่ได้ใช้ครับ นอนกล่องเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ครับ ให้ท่านดูแบบชัดเจนนะครับ ผิวแห้งสนิทนะครับ ครับ เม็ดตาจันทิมมาเลย เห็นชัดเจนหมดนะครับ ตัวอักขระหนังสือนะครับ ครับ นี่ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญหัวโตรุ่นสองนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ อีกเป็นรุ่นหลักอีกรุ่นหนึ่งของวัดช้างให้นะครับ สมัยท่านพ่อท่านรองวัดสายขาวเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ คลิปเหรียญหัวโตรุ่นสองนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ